สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนนี่บ้านมีสุข วันนี้เราอยู่กันที่ลำลูกกาคลองสี่ปทุมธานีนะครับ พามาชมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านเพิ่งรีโนเวทเสร็จใหม่ๆหมาดๆสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านแฝดนะครับ พื้นที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวานะ ซึ่งให้อารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะทุกคนดูหน้าบ้านเป็นไง สามารถเดินรอบบ้านได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้ นะ ชื่อโครงการพฤกษาวิลเลจ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่ถนนลำลูกกาคลองสี่ หรือถนนพระองค์เจ้าสาย นะครับ ใครที่เป็นคนปทุมน่าจะรู้จักถนนเส้นนี้ดีเนาะมีความเจริญ มากพอสมควรแล้วนะครับ นะ บ้านหลังนี้จะอยู่หน้าโครงการเนี่ยจะติดกับปั๊มเชลเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแวะเข้ามาดูก็สามารถนัดเข้ามาได้นะ นะครับ รายละเอียดของตัวบ้านหรือฟังก์ชันของตัวบ้านเนี่ย ก็คือจะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวภายในจะเป็นยังไง เราติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ดูถนนทางเข้าก่อนนะครับ ถนนทางเข้า ประมาณนี้เลยนะ อ่า คือมีความเงียบสงบเนาะเข้ามาก็แบบว่าลากยาวเข้ามาแบบนี้เลยนะ อ่ะ มาในบ้านนะครับ เดินเข้ามาเราจะเจอกับลานจอดรถก่อนเลย ซึ่งสามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยนะครับนะ สามารถจอดรถกระบะรถยนต์รถอ่าอะไรนะรถรถตู้ Fortuner กระบะหรืออะไรคันรถคันใหญ่ๆอ่ะสามารถจอดได้ถึงสองคันนะ หลังคาก็จะยกสูงนะครับ ต่อเติมหลังคา ลงจอดรถให้เรียบร้อยนะครับ ติดฉนวนกันร้อนเมทัลชีต หนาถึง สองนิ้วเลยมั้งไม่ น่า นั่นแหละนะครับ ผมจำไม่ได้รายละเอียดนะครับ <coughs> รางน้ำฝนติดตั้งเรียบร้อยนะครับ หน้าบ้านนะ ยาวออกมาถึงรั้วแบบนี้เลย นะครับ อ่า สวยไหมทุกคน ลานจอดรถกว้างมากเลยนะ ใครที่มีรถยนต์แบบว่าสองคันอย่างเงี้ยตอบโจทย์นะครับ เพราะว่า รถของคุณจะไม่ตากแดดตากลมตากฝนนะครับ สามารถจอดในบ้านได้สบายๆนะ ไม่ต้องไปเกี่ยง กับ ใครเรื่องที่จอดเนาะ โอเค สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ปั๊มแท้งติดตั้งให้เรียบร้อย จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะ สามารถเดินรอบบ้านได้เลย ตรงนี้ก็เดินทะลุไป ด้านหลังได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าจากลานจอดรถเข้าไปได้นะครับ โซนหน้าบ้านสามารถเอาโต๊ะม้าหินอ่อนนะครับ เอาศาลามาตั้งตรงนี้ได้นะครับ นั่งกินหมูกระทะหน้าบ้านก็สามารถทำได้เนาะพื้นก็มีเล่นระดับนิดหน่อยตรงนี้นะครับ ตกแต่งได้หลากหลายนะ ส่วนด้านนี้สามารถเอาตู้รองเท้ามาวางได้นะครับ ใครที่มีรองรองเท้าเยอะๆ อยากจะ หาพื้นที่เก็บรองเท้านะ ตรงนี้โซนนี้สามารถ เอาเป็นชั้นวางก็ได้ หรือจะเป็นตู้วางก็ได้นะครับ ตกแต่งได้เยอะมากนะ ส่วนโซนด้านนี้นะครับ จะทำไว้เป็นแบบนี้สามารถเอาหญ้าเทียมมาลง หรือจะเอาหญ้าจริงมาลงก็ได้ หรือจะต่อเติมเป็นห้องนอน ห้องอเนกประสงค์เพิ่มเติมสามารถทำได้นะครับ นี่แบบนี้เลย นะ <coughs> โอเค ในส่วนของด้านในตัวบ้านนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ทางเข้าหลัก ก็จะเจอกับห้องโถงนะครับ ที่ค่อนข้างกว้างเลยนะ สามารถ โซนฝั่งนู้นสามารถเอาโต๊ะ กินข้าวนะครับ เป็นโต๊ะแบบเป็นชุดเก้าอี้หลายๆตัวมาตั้งฝั่งด้านนี้ได้นะครับ ตกแต่งได้เป็นโซนแบบว่ารับแขกก็ได้ห้องนั่งเล่นอะไรต่างๆนะครับ แบบนี้เลย ส่วนโซนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี ประตูนะเดินทะลุออกไปทาง ข้างบ้านได้ แบบนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็เอาโซฟามานั่งทำเขาเรียกอะไรทำเป็นโซนนั่งเล่นได้ หรือเอาทีวีมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะมีประตูเปิดเข้ามาตรงนี้งั้นเราก็อาจจะเอาทีวีมาตั้งตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เอาโซฟามา ตั้งได้เนาะ นั่งเล่นนั่งดูหนังดูทีวีได้นะครับ เป็นโซนรับแขก ส่วนไฟด้านบนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับให้ความสว่างเพียงพอแน่นอนนะครับ ห้องน้ำห้องแรกนะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ติดกับโซนห้องโถงเลยนะมีฝักบัวแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ทั้งหมดเปลี่ยนใหม่นะครับ กระเบื้องประมาณนี้เลยนะลวดลาย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ครัวติดตั้งซิงค์ล้างจานแบบสองอ่างให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ มาต่อ ก็จะมีหน้าต่างบานสไลด์เปิดปิดแบบนี้นะครับสองฝั่ง เป็นครัวในบ้านนะ สามารถเอาเตาแก๊สมาตั้งก็ได้หรือจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าก็ได้ นะครับ มีประตูเดินทะลุออกมาทางด้านหลังบ้านนะครับ นี่ปั๊มแท้ง เดินทะลุมาจากหน้าบ้านก็คือตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย เห็นไหม แล้วบ้านหลังนี้ก็คืออ่ะมีโซนครัวด้านหลังเป็นครัวไทยนะทำกับข้าวนอกบ้านได้นะครับ สามารถเอาตู้เย็นที่เอ่ออะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ทีวีเอาตู้เย็นนะครับหรือเครื่องซักผ้ามาตั้งโซนฝั่งนี้ได้นะ เพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ ทำกับข้าวนอกบ้านนะครับ อาหารที่แบบว่ากินฉุนๆแรงๆอะไรต่างๆก็ทำเป็น มาทำกินข้างนอกแบบนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็สามารถเดินทะลุมา หน้าบ้านฝั่งนี้ได้นะครับ หลังนี้น่าอยู่มากเลยนะทุกคนแล้วก็มีความเงียบสงบมากนะครับ อ่าโอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูเดินออกมาทาง ลงจอดรถด้านหน้าแบบนี้เลย นะ ก็จะเห็นวิวเพื่อนบ้านแบบนี้นะครับ มีห้องเก็บของใต้บันไดติดหลอดไฟให้ด้วยนะ ชั้นสองนะครับเดินขึ้นบันได มาตรงนี้ ก็จะโถงบันไดนะครับก็จะติดกระจกรับแสงตรงนี้ ให้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นหลังคาเพดานยกสูง นะครับก็จะมีความโล่งแล้วก็โปร่งนะจะทำให้ความร้อนลงไม่ถึงด้านล่างนะครับ แล้วก็จะตรงโถงบันไดก็จะไม่มืดนะครับ เดินเลี้ยวขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะครับ ห้องนอน ด้านบนนะครับ เดินขึ้นบันไดมาตรงนี้นะครับ มีโถงบันไดเนาะก็จะเจอห้องนอนสองห้องฝั่งซ้ายมือนะครับหลังจากขึ้นบันไดมา ห้องนอนฝั่งแรก <coughs> ห้องนอนห้องแรกนะครับจะอยู่ฝั่งทางหน้าบ้านแบบนี้นะครับสามารถวางเตียงสามฟุตห้าฟุตได้นะ มีหน้าต่างรับลมขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะ เปิดสไลด์ไปด้านข้างแบบนี้นะครับ หน้าบ้านหันทางทิศเหนือนะครับรับลมจากทางทิศเหนือได้เต็มๆเลย นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็จะทำให้ตัวบ้านโปร่งแล้วก็โล่งนะครับ รับลมแบบนี้ก็คือเย็นเลย อยู่บ้านนี่ก็คือไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะเปิดแค่หน้าต่างก็เย็นแล้วนะครับ เอาเตียงวางฝั่งนู้นได้ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เอาตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งมาวางได้เนาะ ตกแต่งได้เยอะแยะมากมายนะครับหรือจะเอาทีวีมาวางตรงนี้นะครับฝั่งนี้ก็เอาเตียงมาวางอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน นะ ห้องนอนที่สองถัดมาจากห้องเมื่อกี้นะครับ ก็มีขนาดเท่ากันกับห้องเมื่อกี้เลย นะจะอยู่โซนหลังบ้านนะครับ หน้าต่างฝั่งนี้ก็จะหันทางทิศใต้นะครับเปิดออกมาก็รับลมเต็มๆเหมือนกันนะ นี่สามารถวางเตียงสามฟุตห้าฟุตได้เช่นกันนะครับ หรือจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ห้องพระก็ได้เช่นกัน นะ สะอาดสะอ้านใหม่เอี่ยมเลยนะเป็นบ้านมือสองสภาพนางฟ้า สภาพมือหนึ่งนั่นแหละนะครับ อ่ะโอเค ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตกแต่งดีไซน์ก็เหมือนกันกับห้องชั้นล่างนะครับ เตรียมระบบไฟเอาไว้ให้ สามารถเอาเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งได้นะ ส่วน ส่วนตรงนี้นะครับ กระเบื้องเป็นกระเบื้องขัดมันนะครับนี่ นะก็จะให้แบบว่า ความเขาเรียกอะไรทำความสะอาดง่ายเนาะเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ นะ อ่างล้างหน้าล้างมือ กระจกนะครับ และประตูอีกฝั่งก็คือจะเป็นประตูห้องนอน master นะครับ ก็คือทะลุประตูได้สองฝั่ง เข้าทางบันไดได้นะครับ แล้วก็เข้าทางห้องนอน master หรือห้องนอนหลักได้นะครับ แบบนี้เลย สำหรับห้องน้ำ โอเค ห้องนอนสุดท้ายห้องนอน master นะครับ เป็นห้องนอนหลักของตัวบ้าน มีความกว้างมากนะครับ สามารถวางเตียง king size ได้เลยนะ มีระเบียงนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตีระแนงบังตาให้ส่วนหนึ่งฝั่งนี้นะครับ สามารถเอาม้าโยกหรือเก้าอี้มานั่งจิบกาแฟจิบชาตอนเช้า นะครับ สามารถแบบรับลมบรรยากาศตอนเช้าได้สบายๆนะ ซึ่งระเบียงตรงนี้ทุกคน เนี่ยแค่เดินมายืนอยู่ตรงนี้นะ ก็จะมีความเย็นละ นี่สังเกตจาก ต้นไม้เห็นไหมลมพัดแรงมาก <coughs> มาอยู่ตรงนี้คือเย็นสบายมาก นั่งจิบชาจิบกาแฟยามเช้านี่คือฟินมากนะทุกคน ก็จะมี feel แบบว่าเพื่อนบ้านแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนบ้านน่ารักมากนะทุกคน เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามนี่เจอใครก็แบบว่าสวัสดีครับทักทายโอ้น่ารัก น่าอยู่มากเลยนะครับ feel เพื่อนบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะเป็นถนนทางเข้ามานะครับ ซึ่งห้องนอนนี้นะครับ สามารถตกแต่งได้หลากหลาย ฝั่งนี้สามารถเอาทีวีมาตั้งได้เนาะติดทีวีแบบนี้เลย หรือจะเอาโปรเจคเตอร์ฉายเข้ากำแพงไปเลยก็ได้ สามารถตกแต่งได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ เอาเตียงมาวางตรงนี้ได้นะครับ โซนฝั่งนู้นก็จะทำเป็นห้องเป็นโซน นั่งเขียนงานทำงานก็ได้ หรือจะเอาตู้เสื้อผ้าไปวางนะครับโต๊ะเครื่องแป้งมาตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันติดกับทางเข้าออกห้องน้ำไง เราก็ทำเป็นโซนแต่งตัวไปเลยก็ได้เช่นกันเนาะ อ่า เพราะว่าตรงนี้ก็คือประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับ สวยมากทุกคน คือ เจ้าของคนที่รีโนเวทเนี่ยก็คือเขาใส่ใจมากนะทุกคน ทุกขั้นตอนเขาคือลงหน้างานเองทุกขั้นตอนเลยนะครับ ก็เลยกล้าพูดได้อย่างมั่นใจว่าบ้านหลังนี้มีมาตรฐานที่น่าเชื่อถือแล้วก็มั่นเอ่อเขาเรียกอะไร มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าเจ้าของเขา สำรวจแม้กระทั่งทำเลทางเข้าออกนะครับ เรื่องราคาประเมินวัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆ เขาคัดมาเองทุกอย่าง นะครับ ก็เลยมีคุณภาพที่แบบว่า ดีนะครับ ผมไปดู หลังที่เขากำลังรีโนเวทอยู่ก็ยังชอบเลยนะครับ เห็นแบบทุกรายละเอียดแล้วว่าอ๋อเขาทำจริงเขารีโนเวททั้งหลังจริงๆนะครับ แล้วขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะสำหรับหลังนี้นะครับ ค่าส่วนกลางเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น นะครับ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้าน ผ่าน คิว อาร์ Code และก็เบอร์โทรติดต่อที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอได้เลยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ รีวิวคร่าวๆก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพราะว่าบ้านหลังต่อไปที่ผมจะเอามาฝากอาจจะเป็นบ้านของคุณ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ